ลักษณะแห่งนิพพานธาตุสองชนิด ภิกขุทั้งหลาย นิพพานธาตุมีสองอย่าง สองอย่างเหล่าไหนเล่า สองอย่างคือ สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ และอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ภิกขุทั้งหลาย สอุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันต์ ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ได้ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงได้แล้ว ได้บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้ว มีกิเลสอันเป็นเครื่องผูกติดให้อยู่กับภพสิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ อินทรีย์ห้าของเธอยังตั้งอยู่ เพราะเป็นอินทรีย์ที่ยังไม่ถูกกำจัด เธอย่อมเสวยอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจบ้าง ไม่เป็นที่ชอบใจบ้าง ให้รู้สึกสุขและทุกข์บ้าง ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะของเธออันใด ภิกขุทั้งหลาย อันนั้นแหละเราเรียกว่า สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ก็อนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันต์ ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ได้ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงได้แล้ว ได้บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้ว มีกิเลสอันเป็นเครื่องผูกติดอยู่กับภพสิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ภิกขุทั้งหลาย เวทนาทั้งหลายทั้งปวงของเธอ อันเธอไม่เพลิดเพลินแล้ว จักดับเย็นในโลกนี้เอง ภิกขุทั้งหลาย อย่างนี้แลเราเรียกว่า อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ นิพพานธาตุ อันพระผู้มีพระภาคผู้มีจักขุ ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว ผู้คงที่ได้ประกาศไว้แล้วมีอยู่สองอย่าง เหล่านี้คือนิพพานธาตุอย่างหนึ่ง เพราะความสิ้นไปแห่งภวะเนติ เป็นไปในทิฏฐธรรมนี้ ยังมีอุปาทิเหลือ และนิพพานธาตุไม่มีอุปาทิเหลือ เป็นไปในการเบื้องหน้า เป็นที่ดับแห่งภพทั้งหลายโดยประการทั้งปวง บุคคลเหล่าใดรู้ทั่วถึงแล้ว ซึ่งนิพพานธาตุสองอย่างนั่น อันเป็นอสังขตบท เป็นผู้มีจิตหลุดพ้นพิเศษแล้ว เพราะความสิ้นไปแห่งภวะเนติ บุคคลเหล่านั้นยินดีแล้วในความสิ้นไป เพราะการถึงทับซึ่งธรรมอันเป็นสาระ เป็นผู้คงที่ ละแล้วซึ่งภพทั้งปวง ดังนี้